จุดประดับตกแต่งไฟหลากหลายสีสันเพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลปีใหม่อันเลื่องชื่อในเขตกรุงเทพมหานคร คงจะหนีไม่พ้นย่านธุรกิจแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังอย่างราชประสงค์ ในปีนี้กรุงเทพมหานคร ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เนรมิตพื้นที่กว่า 200,000 ตารางเมตร จัดงาน Thailand Kingdom of Light ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2558 ซึ่งนับว่ามีความพิเศษมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ดวงไฟหลากสีกว่าล้านดวงถูกนำมาประดับไว้บนทางเดินสกายวอล์กไล่ตั้งแต่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเกสรพลาซ่าไปจนถึงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์มองดูคล้ายกับเป็นอุโมงค์แห่งไฟ โดยมีการจัดแบ่งออกเป็น 5 โซน 5 สี ประกอบด้วยสีฟ้า แสดงถึงความก้าวไกลไม่หยุดยั้ง สีเหลือง ความมั่งคั่ง สีแดงเป็นตัวแทนของความรักและสามัคคี สีเขียวความอุดมสมบูรณ์ และสีฟ้าอ่อนสื่อถึงความเจริญก้าวหน้า
ดวงไฟกว่าล้านดวงที่ประดับตกแต่งบนสกายวอล์กแห่งนี้นะคะนับว่าเป็นการประดับตกแต่งไฟที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนค่ะ โดยไฟจะแบ่งออกเป็น 5 โซน 5 สี ซึ่งถือว่านี่คือไฮไลท์สำคัญสำหรับการประดับตกแต่งไฟในย่านราชประสงค์ เพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังใกล้เข้ามาถึงนี้ค่ะ
นอกจากการประดับไฟอันเป็นสีสันของงานแล้ว ยังมีความพิเศษ คือการใช้เทคนิคส่องไฟ พร้อมเปิดเพลงประกอบในทุกต้นชั่วโมง สร้างสีสันและความตื่นตาตื่นใจ ดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวและประชาชนให้หยุดชม และเก็บภาพคู่กับแสงไฟกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ในแต่ละจุดยังมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดถ่ายภาพ และคอยแนะนำและให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวโดยนักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพบริเวณจุดที่จัดเตรียมไว้ พร้อมทั้งอัปโหลดลงเพจ Facebook Thailand Kingdom of Light ให้ทุกคนได้ร่วมสนุก งานจะมีจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2558 หากใครยังไม่มีแผนออกไปเที่ยวต่างจังหวัด การเดินดูไฟในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะลองไปสัมผัสกับบรรยากาศที่พิเศษแบบนี้กันนะคะ เจษฎา ณภาพรและวันลบพุทธิพันธ์พฤกษ์ถ่ายภาพ มิลดาเจริญฐานุพงศ์ข่าว5หน้า1รายงาน